Application คือ
โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานบนอุปกรณ์ต่างๆ เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์
องค์ประกอบของเทคโนโลยี IoT
1 Smart device 2 Cloud computing 3 Dashboard
Smart Device คือ อุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต และมีความสามารถในการรับส่งข้อมูล เช่น สมาร์ทวอทช์ เครื่องปรับอากาศอัจฉริยะ หลอดไฟที่ควบคุมผ่านแอป กล้องวงจรปิดแบบออนไลน์ หน้าที่หลัก รวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ และส่งข้อมูลออกไปยังระบบประมวลผลหรือคลาวด์
Cloud Computing คือ การจัดเก็บประมวลผล และวิเคราะห์ข้อมูลผ่านเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ แทนที่จะใช้การประมวลผลบนอุปกรณ์โดยตรง รองรับข้อมูลจำนวนมากจากหลายอุปกรณ์ ประมวลผลแบบเรียลไทม์ ปลอดภัยและเข้าถึงได้ทุกที่ หน้าที่หลัก เก็บข้อมูลจาก Smart Device และทำการประมวลผล Dashboard เป็นหน้าจอหรือระบบแสดงข้อมูล มักอยู่ในแอปหรือเว็บ เพื่อให้ผู้ใช้งานเห็นภาพรวมของข้อมูลจากอุปกรณ์ IoT แสดงผลข้อมูล เช่น อุณหภูมิ การใช้งานพลังงาน หรือสถานะอุปกรณ์ อาจให้ผู้ใช้ควบคุมอุปกรณ์จากระยะไกลได้ด้วย หน้าที่หลัก ให้ผู้ใช้สามารถดูข้อมูล และสั่งงานอุปกรณ์ได้อย่างง่ายดาย ตัวอย่างอุปกรณ์สำหรับเทคโนโลยี IoT
ไมโครคอนโทรลเลอร์คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กบนชิปเดียว เพื่อใช้ควบคุมการทำงานเฉพาะอย่างในระบบฝังตัว เซ็นเซอร์คืออุปกรณ์หรือระบบที่ทำหน้าที่ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของคุณสมบัติทางกายภาพ หรือทางเคมีในสภาพแวดล้อมแล้วแปลงการเปลี่ยนแปลงนั้นให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า หรือสัญญาณรูปแบบอื่น เพื่อนำไปประมวลผลแสดงผลหรือสั่งงานอุปกรณ์อื่น ๆ ต่อไป คอมพิวเตอร์แบบผังคือ เป็นแผนภาพที่แสดงขั้นตอนกระบวนการหรืออัลกอริทึม โดยใช้สัญลักษณ์มาตรฐานแทนกิจกรรมต่าง ๆ เช่น การรับข้อมูลการประมวลผล ตัวอย่างการนำเทคโนโลยีมาใช้งาน 1 Smart Home บ้านอัจฉริยะ ที่ใช้ IoT ช่วยให้การทำงานจากที่บ้านสะดวก และมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยอุปกรณ์อัจฉริยะ เช่น ไฟกล้องลำโพงหรือปลั๊กไฟ 2 Smart Car รถยนต์อัจฉริยะ คือรถที่ผสานเทคโนโลยีทันสมัย เช่น เซ็นเซอร์ระบบนำทาง AI และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่อเพิ่มความปลอดภัยความสะดวกสบาย และประสิทธิภาพในการขับขี่ 3 Smart Farm ฟาร์มอัจฉริยะ คือการทำเกษตร โดยใช้เทคโนโลยีเช่น IoT เซ็นเซอร์ โดรน และระบบวิเคราะห์ข้อมูลมาช่วยควบคุม และติดตามสภาพแวดล้อมพืช และสัตว์แบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มผลผลิตลดต้นทุน และใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ